มึงทำน้องแรงแล้วนะ จี้ มึงทำน้องแรงแล้วจี้ โอ้ ไม่ที <laughs> บักจี้ มึง มึง มึงถีบน้องทำไม ใครถีบน้อง มึง มึงทำน้องใช่ไหมเมื่อกี้ ต่อหน้าต่อตากูเห็นนะ มึงถีบน้องใช่ไหม ตาจี มึงถีบตัวไหนเมื่อกี้นี้ มึงเล่นกับน้องเบาๆ โอ้โดนด่า โอ้ยโดนด่าไม่กล้าเล่น น้อง บักจี้มันถีบ โอ้ยโดนด่า ไม่ต้อง ห้ามทำน้องอีกเข้าใจไหม ถ้ามาเห็นว่ามึงถีบน้องอีกนะมึงนะ ไม่ต้องมาแก้เขิน